สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนาะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับนะคะวันนี้จ๋าก็มีแนวทางนะคะของรัฐบาลเนาะ เอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้แนวทางของจ๋านะคะ จะมีเลขนะคะชุดไหนบ้างเอามาฝากเพื่อนๆเนาะ มาเริ่มกันที่นะคะชุดเด็ดของกอดไว้แน่นๆนะคะ โดยพระจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดนี้นะคะ กอดไว้แน่นๆนะคะ พระจันทร์นะคะ งวดวันที่ 16 นะคะ พฤษภาคม 63 นะคะ มาดูกันนะคะ ชุดบนล่างนะคะ มีชุดไหนบ้างนะคะ บนล่างนะคะ ให้มาเป็นชุด 3 ตัวเนาะ ก็จะมีนะคะ 979 นะคะ 949 อันนี้จะเป็นชุดพระจันทร์นะคะ 479 นะคะ และอีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะ 474 นะคะ ทั้งหมดนะคะ 4 ชุดนะคะ จัดมานะคะ ให้เพื่อนๆเอาไว้ลุ้นโชคกันนะคะ มาดูนะคะ ชุดต่อมากันเลยนะคะ สำหรับนะคะ เลขชุดนี้นะคะ จะเป็นเลขมงคลนะคะ เป็นของวันนะคะ ซึ่งตรงกับวันนะคะ วันฉัตรมงคลนั่นเองนะคะ ซึ่งเลขมงคลนะคะ งวดนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ จะมีชุดไหนบ้างนะคะ ซึ่งนะคะวันที่ 4 นะคะ พฤษภาคม 63 นะคะ ตรงกับ เป็นวันฉัตรมงคลนะคะ ครบรอบ 1 ปีทรงครองราชย์นะคะ เป็นนะคะตัวเลขนะคะ ที่เป็นเลขมงคลนะคะสำหรับปีนี้นะคะมาดูกันนะคะสำหรับของรัชกาลที่10นะคะตัวเลขนะคะ ที่น่าลุ้นและอาจจะอั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ4ชุดนี้นะคะจะเป็นเลขมงคลนะคะตรงกับวันฉัตรมงคลนะคะซึ่งในวันที่4นะคะในหลวงรัชกาลที่10นะคะขึ้นครองราชย์ครบ1ปีนะคะอันนี้นะคะก็ เพื่อนๆก็นำไปลุ้นโชคได้นะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะ จัดให้นะคะ2ตัวบนตรงๆนะคะทั้งหมดนะคะ5ชุดนะคะ มาดูกันนะคะ ให้มา5ชุดนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ ลองดูนะคะว่าจะมาอีกไหมนะคะงวดนี้นะคะ16นะคะพฤษภาคม63นะคะ2ตัวบนตรงๆนะคะมี มาดูกันนะคะว่า2ตัวบนตรงๆจะมีชุดไหนบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะ81นะคะ83 84 85และ87นะคะโอ้8มาดังเลยนะคะ แค่นี้นะคะ ลองดูนะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะเผื่อจะมีโชคร่วมกันก็เป็นได้นะคะเพื่อนๆลองจัดเอาไว้ดูเลยนะคะ มาตามกันต่อเลยนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะจะเป็นเลขชุดของ ชีวิตยังมีหวังนะคะของหนูผีนะคะ ชุดของหนูผีพเนจรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชีวิตยังมีหวังหนูผีพเนจรนะคะให้ชุดไหนมาบ้างนะคะ เป็นชุดรัฐบาลนะคะ มาดูกันนะคะว่า มีชุดไหนบ้างเนาะ บนนะคะ บนให้มานะคะ981นะคะ อันนี้ชุดบนนะคะ971นะคะ ต่อมานะคะชุด2ตัวนะคะ นี้นะคะ มาดูชุดล่างนะคะ สำหรับนะคะชุดของหนูผีพเนจรนะคะให้มานะคะเป็นชุดรัฐบาลนะคะบนนะคะบนให้มานะคะ981นะคะ และ971 2ตัวนะคะ81นะคะ71ล่างนะคะชุดล่างนะคะ5775นะคะซึ่งชุดนี้นะคะรอรับตังเลยนะคะงวดวันที่16พฤษภาคมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆนะคะเก็บไว้ลุ้นโชคได้นะคะ เผื่อจะมีโชคร่วมกันเนาะ มาปิดท้ายที่ชุดนี้นะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของ คำชะโนดนะคะ บารมีนะคะปู่ศรีสุโธนะคะ ของงวดวันที่ 16 นะคะพฤษภาคม 63 นะคะซึ่งชุดนี้นะคะบอกไว้คำเดียวนะคะว่า ของแท้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะชุดคำชะโนดนะคะ ให้มาเป็นชุดตัวไหนนะคะสำหรับงวดนี้นะคะซึ่ง จะเป็นนะคะความลับแห่งศรัทธานะคะ มาดูนะคะ ของคำชะโนดนะคะงวดนี้เนาะให้มาชุดตัวเลขนะคะ ตัวเดียวเช่นเดิมนะคะให้มา 26 นะคะสำหรับคำชะโนดนะคะงวดนี้นะคะ สำหรับนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะเฮงๆรวยๆนะคะจับตัวเลขอันไหนนะคะชุดไหนไปลุ้นนะคะก็ขอให้ได้โชคกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ